Pump curve คืออะไรแล้วมีวิธีในการอ่านยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวนายช่างมาแชร์นะครับ พาไปดูวิธีการอ่านง่ายๆแล้วกันนะครับ Pump curve เนี่ยเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างจาก centrifugal อย่างเดียวแล้วกันนะครับ โดย pump curve นะครับเขาจะมี2แกนใช่ไหมครับ แกน y ก็คือแกนของ head pump ก็คือตัวที่บ่งบอกได้ว่าปั๊มเนี่ยสามารถสร้างแรงดันให้น้ำขึ้นไปได้สูงกี่เมตรนะครับ ส่วนตัวแกน x นะครับก็จะเป็นแกนที่บ่งบอกอัตราการไหลหรือตัว capacity ของปั๊มนะครับ ทีนี้พอปั๊มเนี่ยมันทำงานใช่ไหมครับ มันจะเป็นการทำงานแล้ว gen curve มาประมาณนี้นะครับ ก็คือ high head low flow นะครับ ก็บอกประมาณว่าถ้าเกิดปั๊มตัวนี้มี flow ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ตัว head เนี่ยก็จะสูงนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าตัวปั๊มเนี่ยมี flow ที่สูงนะครับ ตัว head ก็จะต่ำตามนะครับ แต่ว่าจุดใช้งานเนี่ยมันเป็นจุดไหนปั๊มเขาไม่รู้หรอกเพราะปั๊มมี curve อย่างนี้ใช่ไหมครับ จุดใช้งานเนี่ยมันจะเลือกจากตัว system curve นะครับที่ไปตัดตัว pump curve อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ system curve เนี่ยมันมาจากอะไรได้บ้างนะครับ อาจจะมาจาก1นะครับ ง่ายที่สุดก็คือการปรับวาล์วนะครับ พอเราเปิดวาล์วมากนะครับ จุดใช้งานก็จะมาอยู่ตรงนี้ พอเราเปิดวาล์วน้อย จุดใช้งานก็จะมาอยู่ตรงนี้ มาจากตัว friction loss ในระบบนั่นเองนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ปรับวาล์วมันจะมีวิธีการปรับวาล์วเสมือนนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น การเพิ่มความสูงนะครับ จากจุดตั้งต้นไปที่จุดปลายนะครับ มันก็เหมือนเป็นการหรี่วาล์วในทางหนึ่งนะครับ curve ก็จะวิ่งกลับไปตาม System Curve ที่เกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นการเพิ่ม pressure ที่ต้นทางหรือปลายทางนะครับ มันก็จะเป็นการปรับจุด System Curve จุดใช้งานเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวปั๊มเองเนี่ยมันจะเป็นแค่ pump curve นั่นแหละ แต่จุดใช้งานเป็นจุดไหน เราก็ต้องไปคำนวณระบบตรง System Curve อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นจุดใช้งานที่เราสามารถรู้ได้ว่าจุดนั้นเนี่ยมี flow เท่าไหร่ แล้วก็มี head เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจากทางปั๊ม KSB นะครับ ปั๊มอุตสาหกรรมคุณภาพสูงจากทางเยอรมันนะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ